จ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่หายไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็มีดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ นี่จ้าดอกชบาซ้อนสีเหลืองนะคะ ดอกสวยมากเลย แต่ต้นไม่ค่อยงามนะคะ นี่แต่ออกดอกเต็มต้นเลย ชบาจ้า ชบาก็จะมีหลายสีนะคะ สีแดง สีชมพู สีเหลืองนะคะ แล้วแต่นะคะ นี่วันนี้ก็พามาชม ดอกจะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ออกดอก ดกมากๆเลย นี่นะคะ ต้นนี้ดอกตูมเต็มต้นเลยนะคะ นี่จ้า อากาศแห้งแล้งดอกก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ต้นก็จะไม่ค่อยงาม แต่ก็ยังออกดอกเยอะมากๆ นี่นะคะ พามาชมนะคะ วันนี้อากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แถวบ้านเพื่อนๆ อากาศเป็นไงกันบ้างคะ ฝนตกกันบ้างไหมเอ่ย 2-3 วันที่แล้วอากาศก็ จะเย็น ก็จะหนาวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จะไม่ค่อยเยอะนะคะ กาญจนบุรีจะไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ อากาศเย็น ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศช่วงนี้ จะร้อนๆหนาวๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า พาเพื่อนๆมาชมจ้า นี่ สวยงามนะคะ ดอกตูมนี่ ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ พามาชม ดอกไม้สวยๆจ้า